สวัสดีครับ หมอชื่อนายแพทย์สุรภัทร อัศวรุณการนะครับ ก็เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้ออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodintr สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ วิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะครับ แบ่งเป็น เจ็ด ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือกดแอลกอฮอล์เจลลงบนฝ่ามือนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ถูแอลกอฮอล์เจลโดยถูฝ่ามือด้านหน้านะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือถูง่ามมือด้านหน้านะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือถูหลังมือแล้วก็ง่ามมือด้านหลังทั้งสองข้างนะครับ ถัดไปเราก็ฟอกข้อนิ้วมือทั้งสองข้างนะครับ หลังจากนั้นถูบริเวณปลายนิ้วแล้วก็เล็บนะครับ กับฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง ทำสลับกันนะครับ สุดท้ายคือถูตัวนิ้วหัวแม่มือแล้วก็ง่ามนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับ